วันหนึ่งลูกๆทุกคน จะต้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนเพลง ทุกๆคนนะครับ ทางเราพยายามจะสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมานะครับ
ครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าบอยอยู่ท็อปไลน์ไดมอนด์ตั้งแต่ปีห้าเก้าครับ ตอนนั้นออกมาตั้งวงก็อยากมีอยากมีที่เพิง
มีสังกัด
อยากมีสังกัดครับ ออกมาตั้งวงเพราะตอนนั้นผมก็บ่มีเพลงบ่มีหยังเนาะบ่มีผลงานแต่ว่า ตัดสินใจมาเฮ็ดแล้วก็อยากประสบความสำเร็จก็เลย อ่า พ่อสมจิต ก็แนะนำคือคือก็ก่อนก่อนสิมาฮอดนายห้างนี่ก็หลายหลายคนเราก็ไปเว้าให้เพิ่นฟังว่าเฮ็ดจั่งใดน้อสิมีผู้ เป็น ที่เพิงให้ ที่ ให้เจ้าภาพเกิดความเชื่อมั่นหรือคนในวงการสิได้เปิดโอกาสให้ยอมรับแล้วก็ได้มองเห็น คณะของเราก็เลยเข้ามาอยู่ท็อปไลน์ปีห้าเก้าครับมาเซ็นมาเซ็นสัญญาตอนนั้น เจ็ดปีแล้วครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีผลงานเลย ก็เลยมาฮอดช่วงหนึ่งปีที่แล้วช่วงโควิด ก็เลยมองว่า ช่วงช่วงนั้นที่บ่มีผลงานเพราะว่าเฮ็ดวงปุ๊บมีงานปั๊บเลยน้องๆที่มาอยู่นำกันแต่ละคนก็ได้ออกงานกันจนจนบ่ได้เฮ็ด อ่า ผลงานบ่มีเพลงเราก็เหมือนว่าเราบ่มี บ่มีสิ่งใหม่ๆหรือบ่ได้ตอบแทนแฟนเพลงหรือเจ้าภาพที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็น้องๆทุกคนมาอยู่ก็มีความฝัน แล้วผมก็พยายามพยายามที่จะให้โอกาสทุกคนเท่ากัน ก็เลยเว้ากับน้องๆว่ามื้อหนึ่งเดี๋ยว สิพาเขาไป กราบพ่อในห้าง คือสำหรับผมเนี่ยผมก็บ่รู้ว่าความสามารถที่สิมีที่สานฝันให้น้องๆสิได้ส่ำใด ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คิดว่าคงสิบ่บ่บ่สมบูรณ์เท่าที่ควรก็สิได้ระดับหนึ่งก็ต้องได้มาขอพึ่ง เอ่อต้นโพธิ์ใหญ่ของวงการเพลงนะครับ รวมถึงครู อาจารย์สลาพร้อมนะครับมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีได้พาน้องๆได้มารายงานตัวถือว่าเป็นมื้อแรกเนาะก็ค่อยๆขยับไปแล้วก็สิมีโปรเจกต์หรือมีผลงานในลักษณะใดก็ฝากให้พี่น้องสนับสนุนครับ ศิลปิน สิดังหรือบ่ดังขึ้นอยู่กับพี่น้อง ซึ่งผมก็พยายามที่จะให้โอกาสน้องๆทุกคน ให้ทุกคนเขาได้ สมหวังกับความฝัน คือทุกคนก้าวเข้ามาในจุดที่บอกว่าตัวเองเป็นหมอร้องหมอลำเป็นนักร้อง ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ อยากเด่นอยากดังหมดทุกคนอันนี้คือความจริงครับ แต่ว่าสิได้ไปได้ไกลส่ำใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องผู้สิเบิ่งแยงกันนะครับ ฝากไว้นำแน่ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณบอยสิริชัยนะครับ แล้วก็ลูกๆน้องๆในทีมงานนะครับ เย็นนี้นะครับ คืนนี้พบกันนะครับ หมอชิดสองนะครับ
ครับ
ต้องบอกภาษาอีสาน
บอยสิริชัยเต็มวง
ในห้างต้องพูดอีสาน
โอ้ยอีสาน
อ๋อต้องพูดอีสาน
ภาคอีสานบอก
เออครับมาแรงพอกัน
มือแรงพ่อกันนะครับวงบอยสิริชัยนะครับ
นาน
ฮอดเที่ยงคืน
พ่อเขินหน้าดู
เออ
นะครับประมาณโดยประมาณ
ครับ เออ
โดย
ฮอดเที่ยง
เที่ยงคืน
ประมาณนะครับ
คืนนะคะ
หกโมงแรงนะครับ เริ่มแสดงนะครับ
พี่น้องมาตะเวนเด้อ
ไป ครับไปพ่อกันนะครับ ทีมงาน
ครับพร้อมพร้อมจวดครับ
เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก็จะไปที่วงเลยนะครับ
มามาในเขตกรุงเทพนี่คือ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราบ่มีเวลายืดเยื้อฮะ ใส่เพลงเข้าไปให้พี่น้องได้หายคิดฮอดบ้านกันแน่นอนครับ
อืม
ครับ มื้อนี้พ่อกันแน่นอนนะครับหกโมงแรงนะครับ บอยสิริชัยนะครับ แล้วก็คงไม่นานเกินรอจะได้พบกับผลงานเพลงของน้องๆและของบอยนะครับ ก็ฝากกับ เอฟ ซี เราทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อืม
<laughs> แล้วเดี๋ยวดูย้อนหลังก็กดไล้ค์กดแชร์
<laughs> โอ
ครับเออ
กันได้ เพราะว่าเราไม่ได้
ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะพ่อ
ปุ๊บปั๊บไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ
พ่อหน้าแดง
ครับผม
แล้ววันนี้
หมดเลยพ่อเขิน
เรียวๆเลยครับ
กับผมแล้วก็บอยแล้วก็ครูสลานะครับ ก็คงจะทักทายกันเท่านี้นะครับ เพราะว่า วันนี้เดี๋ยวผมกับครูสลาจะไปส่องพระ
ส่องผ้า
นะครับ
เดี๋ยวต้องไปลองซองอยู่บ้านผมเด้ครับ
อุตส่าห์ว่าอุตส่าห์ว่าเป็นความลับได้นี่
โอ้ยครูนี่
<laughs> เลยบ่รับซ้ำ
ครูนี่เบิ่งพระเก่งนะฮะ
นะ
เบิ่งเก่ง
<laughs> เบิ่งว่ากิน
ผมยังดูไม่ค่อยเป็นนะแต่ทางเจ้าคุณให้อะไรมาผมก็เก็บแต่ครูนี่รู้จริงนะครับ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นครูยังแต่งเพลงให้สมเด็จโตหลวงพ่อโตนะฮะ
ผมครับ
อีกเพลงหนึ่งนะนะครูบอกกับ เอฟ ซี เราได้ว่าเพลงอะไรยังไงกับเพลงเกี่ยวกับเพลงนี้
ก็ตอนนี้ที่ที่วัดอินอินทรวิหารเนี่ยเป็นวัดที่ โดยตำนานเนี่ยเป็นจุดที่สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยซึ่งเป็นพระที่ ไม่ว่าตัวท่านแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านก็คือพระสมเด็จนี่ถูกยอมรับทั่วบ้านทั่วเมืองท่านท่านถือว่า บิณฑบาตครั้งแรกที่วัดอินทร์
ครับโอ้โหอาจารย์นี่รู้จริง
ครับ แล้วก็ต่อมาท่านก็สร้างพระ ยืนองค์โตอุ้มบาตรนะในปางอุ้มบาตรนะเขาเรียกว่าหลวงพ่อโตจนคนเรียกวัดอินทร์ว่าวัดหลวงพ่อโต
ครับ
ก็ด้วยบารมีของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับแต่วันนี้ท่านล่วงลับไปแล้วนี่ลูกหลานที่สืบสานต่อมานี่ก็ได้มาสร้าง สร้างเป็น รูปปั้นปั้นรูปเหมือน
ครับ
ในในในปางยืน ยืนให้พรคนอยู่แล้วก็มีคนไปไหว้ก็ปรากฏว่าได้สำเร็จดังใจ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นสมเด็จทันใจ
ครับ
ไม่ใช่พระทันใจนะสมเด็จทันใจ
ครับ
สมเด็จ
นะครับ
<laughs> สมเด็จโตทันใจ
สมเด็จโตทันใจนะครับ
<laughs>
ก็เลยเขียนเพลงถวายท่านนะครับวันนี้ก็จะไปขอพรเพื่อจะได้โตทันใจเหมือนกัน <laughs> เสียพรมาฝากพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับได้อธิษฐานดีๆครับอธิษฐานดีๆเพิ่นบอกว่าขอพรในหนึ่งขอแต่ให้สุขคนครับผม
ครับ ครับ ก็ไหนๆก็ถือโอกาสเรียนเชิญนะครับ พี่น้องนะครับถ้าอยากจะไปทำบุญที่วัดอินทรวิหารนะครับบางขุนพรหมนะครับ ที่วัดอินเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ
ครับ
นอกจากหลวงพ่อ